ทั้งราศีกันทั้งลัคนากันนะครับมีโอกาสได้ร่วมหุ้นหรือได้ทำอะไรร่วมกับแฟนร่วมกับคนรักหรือมีหุ้นส่วนเข้ามานะครับถ้าเราจัดการตัดสินใจวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จให้เรียบร้อย ก่อนที่พายุจะเข้านะครับ สามารถเดินฝ่าอุปสรรคปัญหา ในช่วงที่พระเสาร์โคจรเข้ามาเล็งดวงชะตาได้โดยไม่ยากนั่นเองนะครับลัคนาราศีกันครับเดือนสุดท้ายของปี 2568 มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นนะครับดวงดาวทั้ง4ดวงในช่วงกลางเดือนทยอยโยกย้ายครับเข้าไปสู่เรือนที่4ของลัคนาราศีกันคือเรือนพันธุอาทิตย์อังคารพุธศุกร์จะโคจรไปรวมกันในเรือนพันธุเล็งไปที่เรือนกัมมาครับและในช่วงปลายเดือนจะมีดาวพฤหัสที่โคจรไปอยู่เรือนกัมมะเล็งมาที่เรือนพันธุทำให้ดวงดาวทั้ง4บวก1 5ดวงนี้นะครับถึงกันในเรือนกัมมะพันธุครับทำให้เดือนธันวาคมรวมไปถึงเดือนมกราคมมีสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันต้องโฟกัส2เรื่องครับ เรื่องแรกคือเรื่องของธุรกิจการงาน นะดวงดาวจะโคจรไปทำมุมเล็งมุมทับกันโดยเฉพาะดาวพฤหัสเนี่ยโคจรถอยหลังกลับไปทับในเรือนกัมมะเรือนการงาน ส่งผลให้เดือนธันวาคมมกรา69ธันวา68เนี่ยชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีเกณฑ์ได้ ตัดสินใจ ครั้งสำคัญในเรื่องของการงานที่จะดำเนินต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ดีนะครับถ้าชาวกันตัดสินใจด้วยความถูกต้องเด็ดเดี่ยวแล้วก็คิดอย่างรอบคอบเนี่ยจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับเรื่องงานที่เราทำอยู่เนี่ยไปในทิศทางที่ถูกต้องไปในทิศทางที่ดีขึ้นที่พัฒนาขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับแต่ในทาง อีกทางหนึ่งครับ เมื่อดาวอาทิตย์และดาวอังคาร โคจรเล็งไปที่เรือนกัมมะก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกัน จะเจอศัตรูเจออุปสรรคหรือเจอปัญหา ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงาน ให้ชาวลัคนาราศีกันต้องได้แก้ปัญหา ไม่ได้สามารถที่จะตัดสินใจหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้ง่ายๆด้วยตรงนี้ชาวลัคนาราศีกันต้องรู้ครับซึ่งในบางวันเนี่ย1วันอาจจะเป็น10เป็นร้อยเรื่องราวที่ต้องจัดการนะครับนี่คือเรื่องการงาน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับ เอาไปที่เรื่องการงานก่อนอีกนิดหนึ่ง และหลังจากที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายทับเรือนกัมมะคือเรือนการงานแล้วนะครับ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยมีเกณฑ์บางคนเนี่ยชาวกันบางคนนะครับจะมีโอกาสที่มีคนมาชักชวนทำธุรกิจทำการงานเพิ่ม นะ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิบางคนมีโอกาสได้แฟน จากการทำงานได้คนรักจากการทำงานหรือบางคนมีแฟนอยู่แล้วมีเกณฑ์ที่ได้ร่วมหุ้นร่วมทำธุรกิจกับแฟนกับคนรัก ทั้งราศีกันทั้งลัคนากันนะครับมีโอกาสได้ร่วมหุ้นหรือได้ทำอะไรร่วมกับแฟนร่วมกับคนรักหรือมีหุ้นส่วนเข้ามานะครับราศีกันลัคนากันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ดีอีกทั้งมีโอกาสที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุนรวมถึงชาวลัคนาราศีกันตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปี 69เนี่ย นะถ้าได้ทำธุรกิจทำงานเกี่ยวข้องโดยตรงโดยอ้อมเกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์ยานะเกี่ยวกับเรื่องครูนักเรียนวิชาการหนังสือนะครับผู้พิพากษา ตุลาการนักวิชาการหรือเรื่องเกี่ยวกับศาสนาความเชื่อเนี่ยก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยนะครับ นี่คือเกณฑ์เรื่องการงานที่ดวงดาวโคจรเข้าไปนะครับ ส่วน เรื่องของพันธุอีกเรื่องหนึ่งดวงดาวโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยถึง4ดวงนะครับไล่เรียงกันมาตั้งแต่6ธันวาดาวอังคารเข้า16ธันวาดาวอาทิตย์เข้า22ธันวาดาวศุกร์เข้า26ธันวาดาวพุธโคจรเข้านะครับ ตรงนี้เนี่ยมันส่งผลให้เรื่อง บ้านรถที่ดิน ครอบครัวญาติมิตรพี่น้องของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะครับ เข้ามาอยู่ในหัวสมองของชาวกันเยอะในเดือนธันวาคม โดยเฉพาะเดือนมกราคมจะเยอะกว่านี้นะครับอาจจะต้องตัดสินใจการซื้อการขายเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านรถ นะอาจจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนครอบครัวนะครับต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องญาติมิตรพี่น้อง แต่ตรงนี้ต้องบอกชาวลัคนาราศีกันไว้ครับอาทิตย์กับอังคารที่เข้าไปร่วมกันตรงนี้นะ ต้องระมัดระวังการใช้อารมณ์ กับคนในครอบครัวหรือคนในครอบครัวใช้อารมณ์กับเราต้องระมัดระวังความเข้าใจผิดระหว่างเราคนในครอบครัวญาติมิตรพี่น้อง อุบัติเหตุอุบัติภัยของตัวเราและคนในครอบครัวสุขภาพการผ่าตัดผ่าเจาะนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับและอาจจะมีเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันต้องระวังแต่ในทางดีเนี่ยพระศุกร์ร่วมพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรพระศุกร์ร่วมพระพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำอาทิตย์ร่วมศุกร์เป็นดาวคู่สมพลนะครับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันปรารถนาเนี่ยก็มีเกณฑ์สำเร็จมีเกณฑ์เจริญรุ่งเรืองนะหรือมีเกณฑ์ได้ผลลัพธ์ที่ดีเช่นเดียวกันนะครับบางคน มีเกณฑ์ลุ้นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยซื้อบ้านขายที่ดินอะไรพวกนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าท่านต้องจัดการทีละเรื่องนะอย่าเอาทุกอย่างมารวมกันไว้ เอาทุกอย่างเอาทุกเรื่องมารวมไว้เป็นเรื่องเดียวไม่ได้นะครับจัดการทีละเรื่องแยกกันออกไปนะครับจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยได้มากกว่าเสียนั่นเองครับในเดือน ธันวาคมส่งท้ายปี 2568 แบบนี้นะครับต้องบอกชาวลัคนาราศีกันว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ชาวลัคนาราศีกันยังไม่โดนพระเสาร์กลับมาเล็งดวงชะตานะครับเพราะฉะนั้นจังหวะเวลานี้ถ้าชาวกันจะคิดจะตัดสินใจจะเริ่มต้นทำอะไรธันวามกราควรจัดการให้เสร็จนะครับเพราะเดี๋ยวช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าวันที่13กุมภาพันธ์ดาวเสาร์จะโคจรกลับมาเล็งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันช่วงนั้นจะทำให้หลายสิ่งหลายอย่างยากยิ่งขึ้นจะทำให้ความหนักความกดดันเข้ามาครอบงำชาวลัคนาราศีกันอีกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการตัดสินใจวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จให้เรียบร้อย ก่อนที่พายุจะเข้าก่อนที่เรื่องราวจะเปลี่ยนผันนะครับก็จะทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีกันผู้ที่ได้จัดการไว้แล้วผู้ที่รู้ดวงดาวเนี่ยนะครับ สามารถเดินฝ่าอุปสรรคปัญหา ในช่วงที่พระเสาร์โคจรเข้ามาเล็งดวงชะตาได้โดยไม่ยากนั่นเองนะครับรวมถึงเรื่องความรักเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้นะครับเรื่องความรักนะในช่วงที่พระเสาร์จะเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ย นะใครมีคนรักใครมีแฟนใครมีหุ้นส่วนก็ต้องระวังด้วยเพราะพระเสาร์ทำมุมพินทุบาทเพราะนั้นช่วง ธันวามกรานี้ยังเป็นเดือนที่ดีอยู่นะครับที่จะจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักนะครับยังเป็นจังหวะยังเป็นโอกาสที่ดีขอให้ชาวลัคนาราศีกันทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบอย่าปล่อยดินพอกหางหมูอย่าซุกปัญหาไว้ใต้พรมมีอะไรควรทำให้รีบทำในทุกๆมิติในทุกๆด้านของชีวิตนะครับ อะไรที่ควรตัดทิ้งไปอะไรที่ควรสะสางก็ควรรีบจัดการนะครับ ถ้าท่านทำตาม ดวงดาวโหราศาสตร์ที่ผมได้พูดได้บรรยายนี้ไปแล้วนะครับก็จะทำให้ชีวิตในปี 2569 ของท่านใช้ชีวิตได้โดยไม่ยากและมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ส่งท้ายทิ้งท้ายในเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับในเดือนธันวาคมนี้ มีวันมหาฤกษ์แห่งความสำเร็จ 5 ธันวาคมเป็นคืนที่พระจันทร์โคจรเข้าในราศีพฤษภเสวยตำแหน่งมาตรฐานทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่ามหาอุดนะครับ และเป็นคืนพระจันทร์ซ้อนพระศุกร์คืนจันทร์เต็มดวงในคืนวันศุกร์คู่มหาเสน่ห์คู่เจ้าสัว และพระจันทร์เล็งพระศุกร์พระอังคารนะเพราะฉะนั้น มหาฤกษ์แบบนี้จะใช้เปลี่ยนชีวิตได้อย่างไรวันนี้ผมเอาข้อมูลดีๆมาฝากครับชาวลัคนาราศีกันย์เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ มหาฤกษ์แห่งความสำเร็จครั้งสุดท้ายในปี 2568 ครับในวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคมจะเป็นวันที่พระจันทร์โคจรเสวยตำแหน่งมหาอุดเป็นคืนจันทร์ซ้อนศุกร์เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงขึ้น 15 ค่ำจันทร์เพ็ญในคืนวันศุกร์ที่พระจันทร์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดอีกทั้งพระจันทร์นั้นโคจรเล็งกับดาวอังคารและดาวศุกร์ อันเป็นคู่เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มหาลาภเป็นมหาฤกษ์ที่ดีมากที่สุดครั้งหนึ่งในปี 2568 และจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะนำเคล็ดลับสำคัญมาบอกกับกัลยาณมิตรทุกๆคนครับนอกจากวันนี้จะใช้เป็นฤกษ์งามยามดีในการเริ่มต้นโดยเฉพาะเรื่องการค้าการขายการตลาดเรื่องความบันเทิงเนี่ยจะโดดเด่นมากเรื่องการเริ่มต้นใหม่ต่างๆเพราะพระจันทร์เสวยเทสาตีฤกษ์มันคือฤกษ์ marketing ฤกษ์การตลาดฤกษ์การบันเทิงนะครับฤกษ์แห่งเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะครับการค้าการขายเงินทอง เพราะฉะนั้นครับ พระจันทร์เสวยมหาอุดแบบนี้ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวที่สำคัญปีนี้ไม่ตรงกับวันที่พระจันทร์ถูกพระราหูอมพระอาทิตย์ถูกพระราหูอมสุริยคราสจันทรคราสไม่ตรงครับ หายากมากนะ วันนี้ผมให้เคล็ดลับไปครับ ทุกคน ความเชื่อนะอันนี้เป็นความเชื่อของโบราณกาลต้องใช้วิจารณญาณนะครับและทุกๆความเชื่อเนี่ยหากเรางมงายจนเกินไปนะก็ไม่ได้ได้ผลดีนะเราทำอะไรแล้วเราไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้ความสามารถเลยนะไม่ใช้การทำความดีละเว้นความชั่ว สิ่งที่เราทำเคล็ดลับที่ผมให้ไปนี้ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบกันนะ ในคืนพระจันทร์เพ็ญอันเป็นมหาฤกษ์นี้จันทร์ซ้อนศุกร์จันทร์เทสาตีฤกษ์แล้วก็เป็นพระจันทร์เพ็ญเสวยมหาอุดเล็งกับดาวศุกร์เล็งกับดาวอังคารนี้นะครับต้องบอกว่าเคล็ดลับคือว่าเราต้องอาบน้ำกลางแสงจันทร์ในช่วงเวลาที่จันทร์เพ็ญพระจันทร์ใหญ่ ที่สุดนะครับหรือว่าจะให้ดีก็คือพระจันทร์ตรงศีรษะนะความเชื่อโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นการล้าง เสนียดจันไรอัปปีอัปมงคลสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายออกจากกายสังขารขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งนะครับ วงเล็บนะใช้วิจารณญาณนะครับทำแล้วสบายใจทำทำแล้วไม่สบายใจไม่ต้องทำมันเป็นความเชื่อของผมนะ แต่ขอให้ทุกคนอย่า งมงายนะครับและอย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นด้วยแค่การอาบน้ำแสงจันทร์มันมีปัจจัยอื่นๆด้วยครับต้องใช้สมองใช้สติปัญญาผมเชื่อแต่ผมเชื่ออย่างมีสติแล้วยังดำเนินชีวิตนะครับด้วยการใช้สติปัญญาในการทำงานในการประกอบวิชาชีพนะเอาละเตือนหลายครั้งแล้วนะ ต่อไปนะครับก็จะบอกทุกคนว่า วิธีการอาบน้ำแสงจันทร์เนี่ยเป็นแบบวิธีแบบชาวบ้านชาวบ้านแต่ถ้าใคร อยากจะ เขาเรียกว่าเสริม ดวงชะตาแบบเต็มสูบนะครับแบบเต็มสูบเนี่ยเขาก็มีความเชื่อไปอีกนะครับซึ่งต้องใช้วิจารณญาณว่าเราต้องนิมนต์พระสงฆ์15 รูปมาเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรนะครับ หรือบทอันเป็นมหามงคลต่างๆบทพระปริตต่างๆระหว่างนั้นครับ เราต้องเคี่ยวน้ำมันว่านนะไม่ใช่แค่ใช้น้ำอาบแสงจันทร์ธรรมดาแล้วนะครับต้องเคี่ยวน้ำมันว่านโดยการต้องหาฟืนไม้มงคลใช้เตาแก๊สไม่ได้ครับต้องใช้ฟืนไม้มงคลทั้ง9ชนิดนะมาผสมกับถ่านก็ได้ครับไม่ต้องเป็นฟืนไม้มงคลทั้งหมดนะครับ ตามสูตรเพื่อได้เปลวเพลิงอันเป็นมหามงคลนะครับจากนั้นตั้งกระทะตั้งหม้อครับและใช้น้ำมันที่เป็นมงคลตามสูตรโบราณ12อย่างครับ ย่อๆก็มี น้ำมันงานะน้ำมันมะพร้าวนะครับมีน้ำมันจันทร์น้ำมันเกสร จากดอกไม้ต่างๆตามสูตรของโบราณนะครับยังไม่เพียงพอครับนอกจากฟืนไม้มงคล9ชนิดน้ำมัน12ชนิดยังต้องมีว่านครับจะใช้ว่านสดว่านแห้งก็ได้นะครับ108ครับว่าน108ตามตำราที่เสริมด้านเมตตามหานิยมมหาคงกระพันมหาอำนาจมหาบารมีมหาอุดรวมถึงมหาลาภ ในแต่ละด้าน เด่นต่างกันออกไปมาเคี่ยวครับระหว่างที่พระสงฆ์ทั้ง15รูปทำไมต้อง15รูปเพราะเป็นกำลังพระจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะเจริญพระพุทธมนต์โยงสายสิญจน์ลงมานะผูกยันพระจันทร์ผูกยันเกาะเพชรลงที่กระทะน้ำมันว่านเคี่ยวครับด้วยคาถานะคาถาอาคมพระขันอาคมไม้พายอาคมที่ตะเตรียมไว้แล้วตามโบราณกาลนะครับระหว่างพระเจริญพุทธมนต์นี้ผู้ที่จะผ่านการอาบน้ำว่านในคืนพระจันทร์เพ็ญนี้ ต้องนั่งทำสมาธินะครับ ผูกศีรษะด้วยสายสิญจน์108นะใช้สายสิญจน์ธรรมดาไม่ได้สายสิญจน์ต้องเป็นสายสิญจน์108เส้นรวมกันเป็นเส้นหนาๆนะครับตามภาพนะ ผูกที่ศีรษะมีติดยันเทพจันทร์ยันเกาะเพชรนะแต่งชุดขาวนะเตรียมตัวครับพอเสร็จตรงนี้นะครับเราต้องทำบุญเพื่อเป็นทานบารมีนะครับเป็นบุญบารมีส่งให้กับเทพพรหมเทวดาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายพระพุทธรูปปางพระจันทร์ถวายพระไตรจีวรถวายสังฆทานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำพิธีบวงสรวง โดยการบวงสรวงต้องมีการอ่านองค์การบวงสรวงให้ถูกต้องตามตำราโบราณมีบายสีมหาเทพมหาพรหมนะครับบายสีเปิดบารมีเปิดทรัพย์บายสีหลักและบายสีอันเป็นมหามงคลต่างๆของสีทองอันเป็นมหามงคลที่ไม่ทำลายชีวิตถวายนะครับ15 อย่าง นะนี่พอบวงสรวงเสร็จอัญเชิญพระคาถาพระเวทตามหลักสูตรโบราณนะครับเสกที่น้ำมันว่านอีกครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์นะครับเราก็จะได้น้ำมันว่านอันศักดิ์สิทธิ์มาผสม กับน้ำทิพยมนต์นะที่ ตั้งกลางแสงจันทร์เพ็ญไว้อยู่แล้วนะครับ โดยที่ระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเทียน15เล่มเนี่ยนะครับอยู่รอบๆโอ่งนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้เป็นจุดสำคัญเราต้องอัญเชิญน้ำมนต์น้ำทิพยมนต์นะจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์999 สถานที่มาผสมผสานนะครับและในตุ่มนี้ต้องมีเหล็กไหลตามความเชื่อหรือเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นะครับ สัตตราชาคือเหล็กไหล7สีฮิรันราชาเหล็กไหลเงินยวงนะครับสุวรรณราชาเหล็กไหลทองปลาไหล นะ นี่สุริยันราชานะครับเหล็กไหลแห่งเปลวเพลิงเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะมีทั้งเงินทั้งทองทั้งเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ลงอยู่ในโอ่งนะเพื่อเสริมความเป็นมหามงคล ทั้งหลายระหว่างพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงนะครับ จากนั้นครับถึงขั้นตอนสำคัญ ทุกคนที่เข้าพิธีนี้นะครับจะต้องมีเทียนขันห้าเป็นเทียนสีขาวผูกด้วยดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะจังหวัดเกิดประเทศเกิดผูกดวงเป็นดวงจักรราศีดวงทางโหราศาสตร์ จำเพาะเจาะจงของใครของมันครับระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ระหว่างที่ผมอ่านองค์การบวงสรวงหรือใครก็ตามที่ทำถูกหลักไม่ต้องเป็นผมก็ได้นะครับอ่านองค์การบวงสรวงอยู่นี้นะครับ ต้องมีผม5เส้นเล็บมือนะครับ10นิ้วต้องมีรูปถ่ายต้องมีเศษเสื้อผ้าเพื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลอยเคราะห์ลอยกรรมพร้อมกับการปล่อยปลาไปด้วยนะครับปล่อยปลาเนี่ยต้องปล่อยปลา115ตัวเป็นการลอยเคราะห์ลอยกรรมให้ชีวิตนะแล้วจะมีผ้าขาวปูครับมีผ้าขาวปูระหว่างอาบน้ำทิพยมนต์ตรงนี้อาบน้ำว่านตรงนี้ในคืนพระจันทร์เพ็ญนี่นะครับจะปูผ้าขาวนะจะมีดอกบัวนะครับดอกดาวเรืองดอกกุหลาบอันหมายถึงดาวเรืองเนี่ยคือความเจริญรุ่งเรืองดอกกุหลาบเนี่ยหมายถึงเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ดอกบัวหมายถึงความดีงามนะ ความเป็นมงคลความเจริญรุ่งเรืองนะทุกคนจะมีพานครูนะ เพื่อที่จะไว้บนศีรษะของทุกท่านให้ทุกท่านอธิษฐานจิตและนำ เทียนที่ได้จุดแล้วนั้นว่าพระคาถาวน3รอบบนศีรษะของทุกคนจากนั้นตอนเวลาอาบน้ำว่านครับทุกคนก็จะพนมมือนะพนมมือถือเทียนทั้ง5เล่มนี้ไว้นะครับแล้วก็จะอาบด้วยน้ำทิพยมนต์ที่ผ่านการผสมผสานเล่นแร่แปรธาตุตามที่ผมเล่ามาเบื้องต้นคร่าวๆนะเล่าทั้งหมดใช้เวลานานนะครับเพื่อความเป็นมหามงคลแล้วก็จะมีพิธีดับเทียนดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยผมเล็บรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าทั้งหลายเราก็จะไว้ในผ้าขาวตรงนี้เพื่อทำพิธีลอยเคราะห์ต่อไปเป็นความเชื่อโบราณเพื่อเป็นการล้างอัปมงคลล้างสิ่งที่ไม่ดีเสนียดจันไรสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายเป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ได้ทำบุญปล่อยปลาได้ทำบุญถวายพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานไปด้วยเป็นการผสมผสานนะครับในการทำบุญด้วยและทำตามความเชื่อโบราณใช้วิจารณญาณนะครับใครอยากเข้าร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้นะครับและได้ร่วมทำบุญกันไปในวาระโอกาสนี้ด้วยนะครับใช้เวลาพิธีสงฆ์ประมาณ1ชั่วโมงพิธีบวงสรวงอีกประมาณ1ชั่วโมงก่อนอาบน้ำว่านนะครับพิธีจะเริ่มต้นนะครับในช่วงเวลานะ 19:15 น.ใครสนใจอยากร่วมพิธีครั้งนี้กับผมนะครับไม่บังคับนะใช้วิจารณญาณอย่างงมงายนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้าร่วมพิธีนี้แล้วจะประสบความสำเร็จเสมอไปอยู่ที่ตัวท่านด้วยครึ่งหนึ่งตรงนี้เป็นกำลังใจเท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับเพราะเราไม่มีว่าจะปิดรับจะอะไรนะครับ แต่ที่นั่งมีจำนวนจำกัดอีกทั้งนะครับเราต้องขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรต้องผูกผ้ายันต้องเตรียมผูกดวงชะตาต้องเตรียมเทียนพิธีและต้องเตรียมสิ่งของอุปกรณ์อีกมากมายเพราะนั้นรับคนที่เข้าร่วมพิธีครั้งนี้ได้เพียง199คนเท่านั้นนะครับมากกว่านี้ไม่ได้เพราะมันต้องอาบน้ำมนต์ให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนนะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนที่สุดนะครับมหาฤกษ์แห่งความสำเร็จ ครั้งสำคัญที่สุดในปี 2568 ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนครับและเจอกันครับวันศุกร์ที่5ธันวาคม 2568 ครับ